สวัสดีค่ะ พบกับรายการคุยทะลุดราม่าชิงผู้ว่ากรุงเทพมหานครค่ะ และสำหรับรายการในช่วงนี้นะคะ เราจะเชิญผู้สมัครผู้ว่าท้าให้มาทุบปัญหาให้แตกค่ะ โชว์กึ๋นก่อนวันเลือกตั้งจริง ซึ่งผู้ชนะนะคะจะสามารถแสดงวิสัยทัศน์ แล้วก็พูดเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยมาเลือกตัวเองได้แบบจุใจ ส่วนผู้ที่ไม่ผ่านการเข้ารอบนั้นก็ต้องไปบริการสังคม เพื่อสาธารณประโยชน์ให้กับคนกรุงเทพต่อไปอ่ะปอเป๊ะมี VTR ให้ดูด้วยไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ นี่เลยสำหรับตัวอย่างท่านแรกนะคะ คุณภูมิพัฒน์อัศวภูทินหมายเลข 27 ค่ะ ก็บริการสังคมด้วยการตรวจสุขภาพชาวบ้านค่ะ
ในความรู้สึกนะครับเพราะว่า เราปกติเป็นคน จิตสาธารณะอยู่แล้วอาคารอสสเนี่ยผมก็ทำให้เขาก่อนที่จะลงการเมืองอีกแล้วเพราะวันนี้เนี่ยได้เห็นอสสนี่มันโตขึ้นโตขึ้น ก็เลยรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำความดีไม่เสียหลายมาทีไรก็ยังรู้สึกภูมิใจกับอาคารหลังนี้อยู่นะครับ
คนที่สองกันบ้างนี่ค่ะ คุณสุมนาพันธ์ไพโรจน์หมายเลข 18 เช็ดที่นั่งรอรถประจำทางค่ะ เช็ดจริงนะคะเนี่ยไม่ใช่ stand-in เลย
ป้ายรถเมล์เนี่ย คนมานั่ง มันเป็นพาหะนำเชื้อโรคด้วยถ้าคนป่วย เกี่ยวกับโรคระบาดมานั่งถ้าไม่ได้ผ่านการฆ่าเชื้อหรือทำความสะอาดเนี่ยโอกาส คนที่มานั่งต่อมาติดกับคนที่เป็นมันก็จะกระจายไปเป็นจำนวนมากแล้วไปติดบนรถเมล์อีกนะคะตรงจุดเนี้ยพี่ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนของกรุงเทพมหานครค่ะ
และสำหรับวันนี้ 3 ท่านในรายการของเราจะเป็นใครบ้างไปพบกันเลยสำหรับท่านแรกค่ะ นั่นก็คือคุณธเนศวงศาผู้สมัครหมายเลข 14 สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมธเนศ วงศาผู้สมัครผู้ว่าหมายเลข 14
ค่ะและท่านต่อไปค่ะคุณทูตปรีชาเลิศสันทัดวาทีผู้สมัครหมายเลข 15
สวัสดีครับผมทูตปรีชาหมายเลข 15 อาสามาพลิกโฉมกทมครับ
และท่านที่ 3 ค่ะ คุณพงษาชูแดงผู้สมัครหมายเลข 30
สวัสดีครับจากพรรคกรีนครับเพื่อจะมาทำกรุงเทพให้เป็นสีเขียว
ค่ะและครั้งนี้นะคะเราจะให้ทั้ง 3 ท่านค่ะเมื่อกี้เนี่ยแนะนำตัวเองพอเป็นน้ำจิ้มละเราเพิ่มให้อีกนะคะในระยะเวลา 30 วินาทีแนะนำตัวเองพร้อมกับนโยบาย ทั้งหมดใช้เวลาแค่ 30 วินาทีถ้าหมดเวลาแล้วเราตัดจบเลยนะคะพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วท่านแรกเชิญคุณธเนศเลยค่ะ
ครับผมธเนศ วงศาผู้สมัครผู้ว่าหมายเลข 14 นะครับ ทำไมผมถึงมาสมัครผู้ว่าเพราะผม มีเคล็ดลับที่จะส่งต่อความสำเร็จให้พี่น้องชาวกรุงเทพทุกคนให้มีเศรษฐกิจที่ดีขึ้น มีรายได้เพิ่มขึ้น 1-10 เท่าโดยงานประจำไม่เสียเนี่ย มีวิธีการอย่างไรผมมีเคล็ดลับที่จะบอกทุกท่านนะครับแล้วผม หาเงินได้ใช้เงินเป็นและผม no corruption ครับ
หมดเวลาค่ะ ท่านต่อมากันบ้างค่ะสำหรับท่านที่2นะคะคุณทูตปรีชาเชิญค่ะ
สวัสดีครับผมทูตปรีชาหมายเลข 15 ครับ ผมอาสามาพลิกโฉมกทมครับ ผม ทูตปรีชาผู้ว่าอินเตอร์ครับผมอยู่ที่อเมริกามา 4 ปีศึกษาที่นั่นแล้วก็ศึกษา ต่อที่ประเทศอังกฤษแล้วก็ดูงานที่ประเทศเยอรมันครับผม
มีเวลาเพิ่มค่ะอีกนิดนึงค่ะ
ครับ ผมจะใช้ประสบการณ์จากต่างประเทศมาแก้ปัญหาในกทมให้ลุล่วงไปครับผม
หมดเวลาค่ะใช้เวลาอย่างคุ้มค่ามากๆสำหรับอีกท่านหนึ่งละค่ะเชิญเลยคุณพงษาค่ะ
ครับกรุงเทพมีปัญหาเรื่องพื้นที่สีเขียวเป็นมหานครที่มีพื้นที่สีเขียวน้อยที่สุดในโลก ตัวเลขผมประมาณ3ตารางเมตรต่อคนเท่านั้นแต่ตัวเลขรวมๆของกทมประมาณ6เราตั้งใจว่าจะทำให้ได้30ตารางเมตรต่อคนภายใน4ปี แต่ถ้าทำแบบกทมแบบติดกรอบเดิมๆ จะต้องใช้เวลาประมาณ800ปีที่จะทำสีเขียวอย่างที่เราคิด
6 5เพิ่มอีกไหมคะ4 3พอแล้วหมดเวลาแล้วค่ะและก็ใช้เวลากันอย่างคุ้มค่าเลยอันแน่นอนเรามีเวลา30วินาทีแบบถ้าหมดแล้วตัดจบแต่ทีนี้นะคะทุกท่านจะสามารถมีเวลาเพิ่มได้ก็หลังจากเป็นผู้ชนะใน2เกมนี้ทีนี้เกมแรกค่ะมาดูกันนะคะว่าทุกท่านนั้นจะสามารถเป็นผู้ชนะได้หรือไม่กับเกมที่มีชื่อว่ารู้จักกทมมากพอไหมไปดูกติกากันเลยค่ะ สำหรับกติกานะคะให้ผู้เข้าแข่งขันพูดชื่อเขตกรุงเทพมหานครทั้งหมด 50 เขตภายในเวลา 60 วินาที นับคะแนนจากชื่อเขตที่ผู้เข้าแข่งขันพูดถูกต้องนะคะแล้วก็คิดคะแนนเป็นเขตละ 1 คะแนนผู้เข้าแข่งขันทั้ง 3 ท่านท่องชื่อเขต 50 เขตในกรุงเทพมหานครภายในเวลา 60 วินาทีแล้วเนี่ยนะคะถ้าชนะก็ได้คะแนนไปเลยค่ะ เอาล่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะไล่เรียงกันไปนะคะตั้งแต่ท่านคุณธเนศคุณทูตปรีชาแล้วก็คุณพงษาพร้อมแล้วใช่ไหมคะพร้อมไหม
ครับพร้อมครับ
โอเคถ้าอย่างนั้นแล้วภายในเวลา 60 วินาทีพูดชื่อกรุงเทพมหานครเขตกรุงเทพมหานครให้ครบ 50 เขตเริ่มที่คุณธเนศเชิญค่ะ
เขตห้วยขวางเขตลาดกระบังเขตลาดพร้าวเขตบางคอแหลมเขตบางกระเจ้าเขต แหลมฉบัง เขต
ได้อีกมีเวลาค่ะสบายสบาย
บางกะปิ
เขตอะไรอีกนะ
ครับ
ไปอีกเรื่อยๆค่ะเรื่อยๆมีเวลาอีกเยอะ
เคล็ดลับเลยดีกว่านะครับเอาเคล็ดลับเลยไม่เอาเขตแล้วครับครับเคล็ดลับความสำเร็จก็คือหาต้นแบบหาโค้ชนะครับก๊อปปี้คนที่ประสบความสำเร็จในอาชีพที่คุณต้องการนะ คิดอย่างไรถึงสำเร็จต้องคิดว่าคนอื่นทำได้เราต้องทำได้ทำอย่างไรถึงสำเร็จทำตามคนที่ประสบความสำเร็จนะฮะเคล็ดลับผมอยู่กรุงเทพมา38ปีผมไม่มีปัญหารถติดผมทำอย่างไรครับ ผมย้ายที่พักไปใกล้ที่ทำงานครับ ครับ No corruption ครับเบอร์14ครับ
โอ้ คือใช้เวลาคุ้มค่าแต่ผิดกติกาไปหน่อยนะคะเนี่ยพี่ แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าหยวนหยวนให้แต่คะแนนจะนับหรือไม่ก็ต้องมาดูกันค่ะทีนี้คุณธเนศผ่านไปแล้วนะคะคุณธเนศเบอร์14แต่ว่าคุณทูตปรีชาถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันนะคะสำหรับชื่อเขตกรุงเทพมหานคร50
ครับ
เขตคุณทูตปรีชาเชิญค่ะ
ครับ เขตพระนครเขตธนบุรีเขตสายไหมเขตบางเขนเขตดอนเมือง เขตบางกะปิเขตพระโขนงเขตบางนา เขตวัฒนาเขต บางคอแหลม เขต
เวลามีเรื่อยๆค่ะได้อีกค่ะ คิดอะไรได้พูดเลยนะคะ20 วินาทีสุดท้าย
สัมพันธวงศ์
อ๋อ
เขต หนองแขมเขต
5 วินาทีสุดท้ายค่ะ
ทุ่งครุเขต
หมดเวลาค่ะ เอาละค่ะโอ้โหดูเหมือนว่าจะใช้เวลาคุ้มค่าแล้วก็จะได้ไปไม่เยอะไม่น้อยเลยนะคุณผู้ชมค่ะทีนี้ อ่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ละเขตเท่ากับคะแนนคุณพงษาเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีเวลาเตรียมตัวมากกว่าคนอื่นแต่บอกว่าไม่แผ่วนะคะเพราะว่าพอเวลานับเวลาจริงๆแล้วความตื่นเต้นเนี่ยมีเต็มพิกัดเพราะฉะนั้นคุณพงษาค่ะถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ
บางคอแหลมทุ่งครุตลิ่งชันสัมพันธวงศ์บางกอกใหญ่ จตุจักร บางเขน ทุ่งสองห้อง ดุสิต เขตพระนคร เขต มีนบุรี สายไหมดอนเมือง ทุ่งสองห้อง
ซ้ำค่ะซ้ำซ้ำซ้ำ30 วินาทีสุดท้ายเอาแล้วไงเอาแล้วไงเอาแล้ว
เตาปูน จะมีไหมนะ
เอาแล้วไปแล้ว20
พระโขนง บางคอแหลมแล้วนะบางเขนแล้ว
ไปแล้วซ้ำแล้วค่ะซ้ำนั่นไงคนสุดท้ายใจว่าจะดีนะเอา8 วินาทีสุดท้าย
บางซื่อ โอเค
หมดเวลาค่ะ เป็นไงคะโอ้ปรับเซียนอยู่เหมือนกันนะคะบอกแล้วคนสุดท้ายเนี่ยบางทีเนี่ยใช่ว่าจะได้เปรียบนะบางทีซ้ำแล้วเนี่ยเสียเวลาไปเลยนะคะแต่ประเด็นนี้เดี๋ยวเราให้ทีมงานนะคะรวบรวมคะแนนกันค่ะไปดูที่เพจคะแนนกันเลยค่ะ แล้วก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับผู้ที่ชนะในเกมนี้สำหรับคุณพงษาค่ะ
ขอบคุณมากครับสำหรับคนบ้านนอกกับผม
โอ้โห เรายังมีเกมอีกหนึ่งเกมนะคะที่ไปช่วงชิงคะแนนกันเพื่อที่จะเดินก้าวเข้าสู่เก้าอี้ผู้ว่าในรายการคุยทะลุดราม่าสักครู่เดียวคุณผู้ชมขาจับตารอให้ดีๆว่าจะเป็นใครที่ได้นั่งเก้าอี้แห่งนี้สักครู่เดียวกับรายการคุยทะลุดราม่าชิงผู้ว่ากรุงเทพ กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการคุยทะลุดราม่าชิงผู้ว่ากรุงเทพมหานครค่ะ เดี๋ยวเรามาทวนคะแนนกันหน่อยว่าทั้ง 3 ท่านนั้นได้กี่คะแนนกันบ้างนะคะสำหรับท่านแรกนะคะ คุณธเนศเบอร์ 14 ได้ทั้งหมด 5 คะแนน คนที่ 2 ค่ะ คุณทูตปรีชาเบอร์ 15 ได้ทั้งหมด 13 คะแนน และคุณพงษาเบอร์ 30 ได้ทั้งหมด 14 คะแนนค่ะ
ครับสาธุ
ย้ำอีกครั้งนะคะสำหรับผู้ที่ชนะได้เป็น winner ของเราในรอบวันนะคะ จะสามารถก้าวเข้ามานั่งเก้าอี้ผู้ว่าในรายการคุยทะลุดราม่าและสามารถโชว์วิสัยทัศน์พูดได้อย่างเต็มอิ่ม เชิญชวนให้คนเนี่ยมาเลือกเบอร์ของเราได้ แต่ว่าผู้ที่ไม่ผ่านเข้ารอบค่ะคุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะคะ ได้ไปบริการสังคมให้กับคนกรุงเทพมหานครค่ะ เอาล่ะมาถึงช่วงนี้นะคะ หลายคนมีคะแนนติดตัวแล้ว เกมต่อไปสามารถตีตื้นได้ค่ะพี่ๆค่ะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยนะคะเขาเรียกว่าโอ้โหโค้งหักศอกแล้วก็ชนะได้กับเกมที่ 2 เลยนะคะ เกมนี้เขาเรียกกันว่ามีชื่อว่าเกมตัวเลขปริศนาค่ะสำหรับกติกามาดูกันเลยนะคะ กติกาก็คือพิธีกรจะเปิดเลข 1 ชุดให้ผู้เข้าแข่งขันดูชุดตัวเลข มีเวลาคิดและตอบ 60 วินาที ตอบได้รับไปเลย 10 คะแนน หากยังตอบไม่ถูกมีตัวช่วยให้เลือกอีก 2 ตัวช่วย และจะถูกหักคะแนนค่ะ เลือกเปิดภาพคำใบ้หัก 5 คะแนน เลือกรับคำใบ้จากผู้ประกาศข่าวเวิร์คพอยท์หัก 5 คะแนน โดยผู้เข้าแข่งขันสามารถเลือกใช้ได้เพียง 1 ตัวช่วย และต้องตอบภายใน 30 วินาที จากนั้นจะนำคะแนนที่ได้มาคูณ 5 ใครได้มากสุดชนะในเกมนี้ค่ะ และเมื่อผู้สมัครผู้ว่าแต่ละคนได้ภาพนั้นนะคะ ก็แสดงวิสัยทัศน์ออกมาหน่อยนะคะว่าถ้าเกิดได้เป็นผู้ว่าราชการแล้วเจอภาพนี้เนี่ยจะแก้ไขปัญหานี้ได้ยังไงค่ะ และในช่วงนี้นะคะเราจะเริ่มจากคนที่คะแนนน้อยที่สุดก่อน แล้วก็ไล่เรียงไปหาคนที่คะแนนมากนะคะ และรอบนี้คนที่คะแนนน้อยที่สุดคือคุณธเนศเบอร์ 14 ค่ะ แต่ว่าเกมนี้ต้องบอกเลยว่าเตรียมตัวเตรียมใจให้ดีๆนะคะ กับตัวเลขปริศนาเลขนี้ค่ะ นั่นก็คือเลข 2.5 ค่ะ มีเวลา 60 วินาทีตอบค่ะว่านี่คือเลขปริศนาที่เกี่ยวกับผลกระทบอะไรบ้าง นี่ค่ะเชิญเลย
ครับ PM 2.5 นะครับ ก็จะผมถ้าเกิดผมได้รับโอกาสเป็นผู้ว่าผมจะปลูกต้นไม้ 10 ล้านต้นนะเป็นไม้ฟอกอากาศนะ
สรุปนี่ตอบหรือยังคะ
ชื่อว่าต้น Silver Oak
ตอบหรือยังคะตอบว่าอะไรคะ
ตอบแล้วครับ
2.5 คืออะไรคะ
PM 2.5 ครับ
คือปัญหา
ปัญหามลพิษครับ
ยืนยันเป็นคำตอบสุดท้าย
ครับ PM 2.5 คือปัญหามลพิษครับ
ซึ่งปัญหามลพิษหรือ PM 2.5 ที่คุณธเนศตอบมานั้นเป็นคำตอบที่ เฮ้ยถูกค่ะ เก่งมากเลยอ่ะและถ้าเกิดเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในปีนี้จะแก้ปัญหามลพิษ PM 2.5 ยังไงคะ
ครับก็มีนโยบายก็คือปลูกต้นไม้ฟอกอากาศที่ดีที่สุดในโลก 10 ล้านต้น โดยวิธีการ โปรโมทให้คนกทมทั้งหมด 10 ล้านคนมาปลูกคนละ1ต้น แล้วก็เอาชื่อตัวเองแปะไว้ที่ต้นไม้เลยครับ ครับต้นไม้นี้ผมมีโอกาสได้ไปดูงานไปดูที่ฟาร์มที่ใหญ่ที่สุดในเขาใหญ่นะฮะเขาเรียกว่าต้น silver oak นะต้นเล็กๆเนี่ยประมาณ 50 เซนเนี่ยต้นละ100 บาทปลูก 3 ปีจะมีคนรับซื้อ 1,000 บาทนะและเป็นไม้ฟอกอากาศ
โอ้โห สุดยอดมากๆนะคะสำหรับคุณธเนศเบอร์ 14 ตอบไปแล้วแล้วก็ถูกต้องด้วยแต่ว่าสำหรับท่านต่อไปสิคะพร้อมหรือยังคะฟิตร่างกายพร้อมหรือยังคะคุณทูตปรีชาขาและคุณวงศาขาพร้อมนะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะเราก็ไล่เรียงจากคนคะแนนน้อยต่อมานั่นก็คือคุณทูตปรีชานะคะ
ครับ
สำหรับตัวเลขปริศนานั้น ก็คือตัวเลข 1 5 5 5 ค่ะ นี่เลย
ครับผม
คิดว่าเป็นตัวเลขเกี่ยวกับอะไรคะ
1555คือหมายเลขโทรศัพท์ ด่วนฉุกเฉินสำหรับ ชาวกทมที่จะ กดโทรไปแจ้งปัญหาต่างๆให้ทางกทมได้มาแก้ไขปัญหาครับผม
มั่นใจไหมคะ
มั่นใจครับ
เอาตัวช่วยไหมคะ
ไม่ต้องครับ
<laughs> มั่นใจขนาดนี้บอกว่าตัวเลข155คือเบอร์โทรศัพท์เอาไว้ให้สำหรับชาวกรุงเทพนั้นโทรไปร้องเรียนปัญหา
ครับผม
นะคะ นั่นคือคำตอบที่ ถูกค่ะ <laughs> แล้วถ้าเกิดท่านได้เป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะจะเข้ามามีส่วนช่วยนะคะแก้ปัญหาในการโทรไปสายด่วนนี้แล้วโทรไปยังไงคนก็ไม่รับยังไงดีคะท่านขา
ขอบคุณครับ อย่างนี้ครับที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีความขลุกขลักอยู่1555เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเกี่ยวกับการแก้ปัญหาเนี่ยมันจะต้องมี ทีมม้าเร็วครับพอรับปัญหาปุ๊บต้อง action ทันทีครับผมยกตัวอย่างให้ฟังครับที่ผ่านมาเนี่ยผมเคยใช้บริการ1555โทรไปแจ้งเรื่องโทรศัพท์ที่ตกค้างอยู่ในถนน เป็นเวลานานปรากฏว่าใช้เวลาประมาณ1อาทิตย์ครับ รถเก็บขยะถึงจะมาเก็บ
หมดเวลาค่ะ โอ้โหท่านที่2ผ่านไปแล้วนะคะโอ้โหมาถึงสำหรับคุณพงษานะคะได้คะแนนอุ่นใจไว้ละเต็มกระเป๋าเหนาะๆมาแล้วในช่วงแรกแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยจะได้โจทย์ที่ยากหรือไม่กับตัวเลขปริศนาเลขนี้ค่ะนั่นก็คือเลข17ค่ะ จับเวลาค่ะ
นึกไม่ออกจริงๆขอตัวช่วย
ขอตัวช่วยเอาตัวช่วยอะไรคะระหว่างเปิดแผ่นป้ายหรือคำใบ้จากผู้ประกาศข่าวเวิร์คพอยท์คะ
เปิดแผ่นป้าย
เปิดแผ่นป้ายเอาล่ะ เปิดแผ่นป้ายค่ะตัวช่วยค่ะ นี่ค่ะ สามารถเข้ามาดูได้นะคะใกล้ๆอยู่ตรงนี้ได้ค่ะ จุดใจกลางคือกรุงเทพมหานคร มี พิกัด ที่เห็นว่า สายน้ำ อยู่ตรงไหนบ้าง เลข17นี้เป็นเลขอะไรที่เกี่ยวข้องกับแผนที่ บริเวณนี้แล้วก็ มีสายน้ำเข้ามาเกี่ยวข้อง ใกล้จะหมดเวลาแล้วค่ะ8 วินาทีสุดท้าย
หมายเลขถนนหมายเลข17
3 2 1หมดเวลาค่ะจะตอบว่าอะไรคะ
เลขทางหลวง17ที่แยกออกมาจากพหลโยธิน
เป็นคำตอบสุดท้ายไหมคะ
ครับ แต่เดานะครับ
เป็นคำตอบสุดท้ายนะ <laughs> ว่าเลข17หรือว่า17นั้นเป็นเลขถนนใช่ไหมคะ คำตอบที่ตอบมาที่ว่าเป็นเลขถนนนั้นคือคำตอบที่ ผิดค่ะ โอ้ แต่เห็นใจในความพยายามมากค่ะ เฉลยหน่อยแล้วกันนะคะว่าเลข17หรือว่า17นั้นคือเลขอะไรค่ะ นั่นก็คือเป็นเลข17เขตที่อยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะที่พอน้ำหนุนสูงก็จะเป็นด่านแรกที่โดนน้ำทะลักเข้าบ้านก่อนใครเลย17เขตนี้มีเขตอะไรบ้างไล่เลียงไปตามๆกันค่ะเขตพระนครเขตดุสิตเขตบางรักเขตพระโขนงเขตยานนาวาเขตสัมพันธวงศ์เขตธนบุรีเขตบางกอกใหญ่เขตคลองสานเขตบางกอกน้อยเขตราชบูรณะเขตบางพลัดเขตสาทรเขตบางซื่อเขตบางคอแหลมเขตคลองเตยและเขตบางนาค่ะ นี่คือปัญหาที่ชาวกรุงเทพมหานครนะคะเขาก็ประสบพบเจอกันแล้วก็เป็นหน้าที่ที่ทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยจะต้องเข้ามาแก้ปัญหาและทีนี้ในส่วนของคุณพี่เนี่ยถ้าเกิดได้เป็นผู้ว่าจะแก้ปัญหานี้ยังไงคะ
เรื่องน้ำท่วมเนี่ยคิดว่าเทคโนโลยีระดับนี้ถ้าใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ และสัมพันธ์ ปริมาณฝนที่ตกลงมากับน้ำที่มากขึ้นแล้วก็ไปเชื่อมต่อกับระบบการพร่องน้ำ พอฝนจะตกตรงนี้ก็จะรู้ปริมาณเท่าไหร่ตกลงมาตรงไหนมีพื้นที่เท่าไหร่ปริมาณเท่าไหร่ ก็สามารถเชื่อมต่อไปยัง เครื่องพร่องน้ำสามารถดูดน้ำไปล่วงหน้า พร่องน้ำก่อนจะฝนตก ซึ่งหลายประเทศเขาก็ทำนะครับจัดการพร่องน้ำก่อนที่ฝนตกเหมือนกับประเทศผมก็เสนอเรื่องทำถุงยังชีพล่วงหน้า
หมดเวลาค่ะ โอ้ใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์แล้วก็ทำให้น้ำสามารถพร่องน้ำแบบอัตโนมัติโอ้ดูแล้วก็เป็นแนวคิดที่น่าสนใจมากเลยนะคะและทั้งหมดนี้นะคะเดี๋ยวเรามารวบรวมคะแนนกันว่าแต่ละท่านได้คะแนนเท่าไหร่ไปดูกันเลยค่ะ คะแนนมาแล้วค่ะสำหรับคุณธเนศเบอร์ 14 นะคะเกมนี้ได้ไป 50 คะแนนค่ะบวกกับเกมเดิมที่แล้วนะคะอีก 5 คะแนนเป็น 55 คะแนน คุณทูตปรีชาเบอร์ 15 ค่ะเกมนี้ได้ไป 50 คะแนนเกมที่แล้วได้ไป 13 คะแนนรวมเป็น 63 คะแนน และคุณพงษาหมายเลข 30 ค่ะเกมนี้ไม่ได้คะแนนนะคะแต่เกมที่แล้วได้ 14 คะแนนรวมเป็น 14 คะแนนค่ะ เพราะฉะนั้น winner วันนี้ก็คือคนที่ได้คะแนนมากกว่าจะสามารถก้าวเข้ามายังเก้าอี้ผู้ว่าในรายการคุยทะลุดราม่าและแสดงวิสัยทัศน์ได้นั้นก็คือคุณทูตปรีชาเบอร์ 15 เรียนเชิญค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
เชิญมาเลยค่ะ โอ้โห นี่และสามารถพูดแสดงวิสัยทัศน์นะคะให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาเลือกตั้งเลือกเบอร์พี่ได้เลย2 นาทีเชิญค่ะ
สวัสดีครับผมทูตปรีชาผู้ว่าอินเตอร์หมายเลข15ครับ ผมจะใช้นโยบายสัมปทานที่ใช้เงินจากต่างประเทศและในประเทศที่มาสร้าง สิ่งต่างๆเพื่อแก้ไขปัญหาในกทมครับอย่างเช่น การแก้ปัญหาน้ำท่วมเราจะใช้วิธีการของเนเธอร์แลนด์ในการแก้ปัญหาให้กับกรุงเทพของเราครับส่วนคลองที่น้ำเน่าเสียเราจะใช้วิธีการของเกาหลีที่ทำคลองของเขาให้น้ำใสที่กรุงโซลครับมาแก้ปัญหาในประเทศไทยและการศึกษาเราจะทำ5ภาษาอย่างที่ในยุโรปเขาทำกันครับสอน5ภาษาให้กับเด็กๆครับและอีกการหนึ่งคือ การแก้ปัญหาเรื่องขยะครับเราจะใช้วิธีการของนาซาของอเมริกามาแก้ปัญหาเรื่องการเผาขยะปลอดมลพิษและสามารถสร้างกระแสไฟฟ้าให้กับชาวกทมใช้ได้อย่างดีครับผมและอีกประการหนึ่งก็คือเรากทมนี่ครับจะมี ห้องแลบทั้ง50เขตเพื่อตรวจโรคป้องกันโรคต่างๆที่จะเกิดขึ้นกรุงเทพก็จะเป็นมหานครแห่งสุขภาพครับนี่แหละครับผมผู้ปรีชาผู้ว่าอินเตอร์สามารถพลิกโฉมกทมได้ครับ โปรดเลือกนะครับหมายเลข15ครับผม
มีเวลาอีก 40 วินาทีค่ะ ยาวๆ
ครับ ครับ อีกประการที่สำคัญนะครับ ในกทมนี่ครับมีสะพานลอยนะครับเราจะติดตั้งลิฟต์ให้กับที่สะพานลอยเพื่อให้ผู้ชราและผู้ มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะได้ใช้แล้วก็จะทำลอดทางลอดอุโมงค์ทางลอดใต้ถนน ที่สวยงามเหมือนอย่างเช่นที่จุฬาและก็ที่บริเวณใกล้วัดพระแก้วครับให้ผู้คนได้ข้ามถนนใต้ทางลอดอย่างปลอดภัยครับไม่มีปัญหาเรื่องอุบัติเหตุครับนี่แหละครับที่จะทำให้กทมครับ
หมดเวลาค่ะ และนี่ก็คือวิสัยทัศน์ของ winner ค่ะโหสุดยอดมากๆเลย ไฟลุกโชติช่วงเลยนะคะ ใครอยากจะเลือกเลือกได้เลยค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับวิสัยทัศน์เหมือนกันนะคะ ทั้งสองคนที่ได้คะแนนลดหลั่งลงมาไม่ต้องเสียใจค่ะ ยังสามารถบริการสังคมให้กับชาวกรุงเทพมหานคร ด้วยการเรามีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ นี่หยิบไปค่ะเผื่อว่าแต่ละท่านอยากจะไปช่วยบริการสังคมอะไรนะคะและอย่างที่บอกคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราก็จะนำภาพนะคะ มามอบให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันว่าทั้งสองท่านนะคะ จะไปช่วยสังคมยังไงบ้าง และนี่ค่ะต้องบอกว่าในรายการของเรานะคะ คุยทะลุดราม่าชิงผู้ว่ากรุงเทพมหานครสำหรับคนที่เป็น winner แน่นอนจะได้แสดงวิสัยทัศน์แบบนี้นะคะ และก็ได้เวลาในการพูดโชว์วิสัยทัศน์ แล้วก็เชิญชวนให้มันเลือกทีนี้ในขณะเดียวกันนี่ค่ะ ทั้งสองท่านนะคะ ที่ไม่ผ่านเข้ารอบก็สามารถบริการสังคมได้สุดยอดมากๆโอ้เตรียมพอมากแล้วอะ คุณผู้ชมคะและวันพรุ่งนี้นะคะ จะได้พบกับใครกับทั้ง3ท่านเบอร์ไหนติดตามดูค่ะ ในรายการคุยทะลุดราม่าชิงผู้ว่ากรุงเทพมหานคร วันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะสุดยอดเก่งมาก